สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรมีเรื่องราวของตำราหลวงปู่เพ็งตอนที่สองมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการปลุกเสกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ เช่นการปลุกเสกว่าน ว่านที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ก็คือว่านไม้แหย่แย่ของท่านพระอาจารย์สุนทรนั่นเอง ต้นไม้แหย่แย้หรือต้นเทวบุตรนะครับ พืชนี้เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวมักจะขึ้นตามที่ดอนทั่วไป มักจะทิ้งใบล่างให้เห็นต้นเปล่าๆคล้ายกับหางแย้นะครับผม คนบางกลุ่มก็บอกว่าเป็นพืชสมุนไพร ตำราไทยบอกว่ามีสารฤทธิ์เป็นยาถ่ายพยาธินะครับ ที่เขาเรียกไม้แหย่แย้นั่นก็คือด้วยทางฝั่งลาวหรือภาคอีสานของไทยนี่แหละครับ ชอบบริโภคสัตว์นี้เป็นอาหารนะครับผม เวลาออกจับหรือออกล่านะครับ มันจะวิ่งหนีลงรูก็จับยากนะครับ เขาก็เลยใช้ไม้นี้นี่แหละแหย่ลงไปแล้วดึงกลับคืนอย่างช้าๆ แย้จะคลานออกมาตามปลายไม้อย่างน่าอัศจรรย์ บางทีก็เป็นงูก็ได้นะครับ ก็จะเลื้อยอ่อนและทวยหมดพิษสงหรือทำไมเขาก็เรียกว่าไม้แหย่แย้หรือไม้แหย่งู ก็ใช้ทั้งสองชื่อเลยนะครับผม อ่า ไม่ใช่ว่าใช้แหย่แย้เพียงอย่างเดียวนะครับผม อ่า เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะครับ และก็มีอีกเรื่องนะครับที่เขาเล่ากันมาต่อว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ ได้นำพันธุ์จากประเทศลาวมาปลูกไว้ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนี่แหละครับ ก็มีลูกศิษย์เอาไปปลูกต่อนะครับ ก็ได้รับความสำเร็จนะครับ ได้รับโชคลาภ แต่ไม่รู้ว่าไปปลูกกันที่ไหนเขาบอกว่าในพื้นที่ราบก็สามารถปลูกได้เพียงแค่สามแห่งเท่านั้นนะฮะ เช่นสกลนคร พิษณุโลก และอีกที่หนึ่งเราก็ยังไม่รู้ แต่ความจริงก็สามารถปลูกได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังนิยมปลูกแล้วก็ปลูกกันทั่วประเทศเลย ส่วนเรื่องไม้แหย่แย้นี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในตำราของพระอาจารย์สุนทรที่สืบทอดมาจากปู่ท่านเช่นกันนะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าไม้เป็นมงคลอยู่แล้ว แต่ถ้าได้รับการปลุกเสกและใช้คาถาที่ถูกต้อง จะทำให้วัตถุมงคลนั้นหรือต้นไม้นั้นนำโชคนำลาภมาให้นะครับ พระอาจารย์สุนทรก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ จึงได้ เอาไม้แหย่แย้มาเป็นวัตถุมงคลที่เป็นที่นิยมในตอนนี้ครับ อาจารย์สุนทรท่านก็ยังกล่าวอีกว่า ถ้านำไม้แหย่แย้นี้นำมาบดแล้วทำเป็นวัตถุมงคลนะครับ พกติดตัวไปที่ไหนนะครับ จะได้รับความเมตตา มีพลังในการดึงดูดและสะกดใจให้คนรักคนหลงเลยนะครับ คล้ายกับมหาเสน่ห์หรือพวกสาริกาลิ้นทองนะฮะ ได้พุทธคุณด้านโชคลาภและมหารวยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนี่ใครที่มีไม้แหย่แย้พกติดตัวไป ก็อย่าลืมแขวนกันด้วยนะครับ โดยที่ตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับผม ไม้แหย่แย้ครับจะมีสารระเหยบางชนิดนะครับ ที่สัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ได้กลิ่นแล้วจะตามมาตลอดนะครับ เพราะว่าสารตัวนี้นะครับจะให้กลิ่นเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะครับ อ่า ทำให้สัตว์นี้เดินตามมาตลอด แต่ในทางหลักไสยศาสตร์แล้วความเชื่อก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดเราพกไม้แหย่แย้นี้ติดตัวไปจะทำให้เพศตรงข้ามหรือมีผู้คนได้รับความนิยมการติดตามอะไรประมาณนี้แหละครับ คือผู้คนรักใคร่เนาะ ไปไหนนี่มีแต่คนเอ็นดูเนาะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับผม อ่า เรื่องโชคลาภก็มีนะครับผม อย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้าร้านค้าห้างร้านต่างๆนะครับ มีไว้ติดร้านนะครับ ลูกค้าก็จะวนเวียนมาซื้ออยู่เป็นประจำเลย ตามหลักความเชื่อนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม้แหย่แย้ น่าแขวน และน่าบูชาไหมล่ะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ รอติดตามพระผงจำปีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทำมาจากไม้แหย่แย้ แล้วก็ว่านอื่นๆ เช่นกลิ้งกลางดง ว่านไพรดำ ตามหลักของพระอาจารย์ มีการปลุกเสกแน่นอนครับ เพื่อนๆก็รอติดตามด้วยนะครับ พระอาจารย์ท่านมีแจกที่วัดแน่นอนครับผม ใครไปที่วัดก็ขอพระอาจารย์ได้ พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับผม หรือใครอยากจับจองก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้เพชรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมฟังคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพชรนะครับ ใครที่มีไม้แหย่แย้ไว้ที่บ้านแล้ว ก็ขอให้ไม้แหย่แย้ให้โชคให้ลาภให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ สาธุ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ